สำหรับนวัตกรรมของเราก็คือการผ่าตัดแผลเล็กในโรคลิ้นหัวใจไมทรัลวาล์วสำหรับอันนี้เป็นนวัตกรรมของสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์นะครับ คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าเราป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจไม่ว่าจะตีบหรือรั่วเนี่ยเราก็คงเคยจะได้ยินว่ามีการผ่าตัดแบบเปิดแผลตรงกลางใช่ไหมครับต้องตัดกระดูกออกเพื่อเข้าไปแก้ความผิดปกติ ซึ่งแผลเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะทำให้มีการเจ็บแผลเนี่ยนาน การฟื้นตัวเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนเรื่องการปวดแผลนี่ก็จะต้องใช้ ระยะเวลานานกว่านั้น แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยมีการผ่าตัดแผลเล็กก็คือมีแผลขนาดประมาณ 4 เซนซึ่งอยู่ตรงบริเวณราวนมข้างขวา ทำให้สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขความผิดปกติได้ผลการรักษา เท่าเทียมกับการผ่าตัดแบบเดิม ซึ่งเป็นการผ่าตัดแบบแผลใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ลดความเจ็บปวดของคนไข้ได้ทำให้การฟื้นตัวของไข้เนี่ยดีขึ้น ลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดได้ การเสียเลือดในห้องผ่าตัดเนี่ยลดลงด้วย แล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ปัจจุบันนะครับสถาบันโรคทรวงอกมีคนไข้ผ่าตัดต่อปีนะครับก็ประมาณ 900 ถึง 1,000 รายต่อปีนะครับ ส่วนโรคของลิ้นหัวใจเนี่ยมีประมาณ 300 ถึง 400 รายต่อปีนะครับ ก็จะมีคนไข้เข้ามาถามมากขึ้นว่าที่สถาบันของเราเนี่ยมีการผ่าตัดแผลเล็กไหม ซึ่งอย่างที่ผมได้นำเสนอนวัตกรรมนี้ไปแล้วว่าของเราเนี่ยมีการผ่าตัดแผลเล็ก เพราะนั้นก็จะช่วยเรื่องความพึงพอใจของ ผู้ป่วยที่มารับบริการครับ ความคาดหวังในอนาคตเกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยนะครับ ก็โดยปัจจุบันของเราที่ทำครับเราผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 40-50 รายนะครับ ซึ่งเราก็คาดหวัง 1 ก็คือจำนวนคนไข้เราอยากจะทำให้ได้มากขึ้นนะครับ 2 แล้วก็ ปัจจุบันนี้เราทราบกันดีอยู่ว่ามีการใช้หุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัดคนไข้นะครับ ซึ่งทางนี้ก็คิดว่าใน อนาคตเนี่ยเราสามารถจะ พัฒนาต่อยอดไปได้โดยการใช้หุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัด ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง แต่ว่าทางสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์เนี่ยก็คิดว่าอยากให้ ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการรักษาได้นะครับ